นี่เราพามาชมนะคะ พี่น้องอันนี้เราพามาชม สถานที่ก่อสร้างทำ สถานีรถบัสนะคะ สถานีรถบัส สถานีใหญ่ของเมืองสตอกโฮล์มนะคะ อันนี้เป็นเมืองเก่าสตอกโฮล์มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์เป็นร้านอาหารอยู่ข้างบนนะคะ ที่มีลิฟต์ขึ้นเมื่อก่อนนี้ลิฟต์ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ ลิฟต์ยังอยู่นะคะ เมื่อก่อนนี้เราก็เสียเงินเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นร้านอาหารดังนะคะ ตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ข้างตรงนี้ก็เป็นการก่อสร้างสถานีรถเมล์นะคะ ของเมืองสตอกโฮล์มค่ะ เป็นเมืองหลวงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่าสตอกโฮล์มนะคะ ผู้คนก็เดินกวักไกวเนาะ ผู้คนก็เดินกวักไกวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ ผู้คนเดินเยอะเนาะ เราก็อาจจะไม่ถ่ายให้เห็นทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ เป็นเมืองตรงนี้เป็นสถานที่ชุมชนนะคะ เป็น ที่ทั้งเดินลงไปในรถไฟใต้ดิน แล้วก็เปลี่ยน รถเมล์ค่ะ เปลี่ยนรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ เพราะว่าคนเยอะเราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ เมืองหลวงสตอกโฮล์มค่ะ อันนี้เป็นเมืองเก่านะคะ ชื่อว่ากัมลาสตอน ถ้าเราเดินไปข้างหน้านี้ก็จะเป็นปราสาทราชวังนะคะ เป็นสถานที่ทำงานของกษัตริย์นะคะ แต่เราต้องเดินไปอีกไกลนะคะ เราคงไม่ได้เดินไปเนาะไว้วันหลังเนาะ อันนี้นะคะ สถานีรถเมล์ค่ะ ที่กำลังก่อสร้างนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คือกำลังก่อสร้างนะคะ แล้วก็เราก็จะไปตรงนี้นะคะ เราก็จะลงไปที่รถเมล์นี้แล้วก็กลับบ้านนะคะ อันนี้เป็นเมืองสตอกโฮล์มนะคะ แล้วก็จะเป็นเมืองโบราณ ถ้าแปลเป็นไทยก็จะเป็น เมืองโบราณนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่เก่าแก่มากนะคะ นี่ค่ะ ตึกรามก็อาจจะเยอะแบบนี้นะคะ และรถราก็ ตึกรามค่อนข้างเก่าแก่นี่ค่ะ สถานีรถเมล์นะคะ ที่เราจะลงไปบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตึกรามก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วก็ นี่ค่ะ คือทะเลนะคะ ที่มาจากบ้านเราเนาะ ผู้คน วันนี้เรือใหญ่ออกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรือใหญ่ไม่มีแล้วนะคะ เรือใหญ่ออกหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังปลูกสร้างนะคะ สถานีรถเมล์ใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะนี่ สถานีตรงนี้นะคะ ตึกก็จะเป็นตึกรามบ้านช่อง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปร้านอาหารนี่ค่ะ เป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็ผู้คนก็ชอบขึ้นไปเนาะ แล้วตึกนี่ก็อันนั้นก็เป็น Charlotte Hotel นะ คนเดินเยอะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะนี่ค่ะ เราให้เห็นนะคะนี่คือทะเลนะคะน้ำเค็มนะคะที่มาจากทะเลนะคะสตอกโฮล์มนี่จะมีทะเลตัดในเมืองสตอกโฮล์มนะคะ จะมีน้ำทะเลตัดเมืองนะคะฟังดีๆนะคะ ก็จะมีน้ำทะเลตัดนะคะนี่คือใจกลางเมืองสตอกโฮล์มนะคะก็จะมีทะเลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะวันนี้เราพามาชมในเมืองสตอกโฮล์มนะคะอีกฟากหนึ่งของเมืองสตอกโฮล์มค่ะชื่อว่าเมืองเก่าค่ะ เมืองเก่าสตอกโฮล์มนะคะฝั่งนู้นก็จะข้ามไปอีก จะเป็นสวนสนุกจะเป็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะพระราชวังก็อยู่ซ้ายมือนะคะแต่ว่าเราคงเดินไม่ถึงพระราชวังนะคะ เราคงเดินไม่ถึงเราก็ให้เห็น ตรงนี้เนาะตรงนี้ก่อนนะคะ รถเมล์ที่เขากำลังก่อสร้างใหญ่โตแล้วก็จะมีเรือฝั่งโน้นค่ะที่จอดสำหรับเรือท่องเที่ยวนะคะเรือลำใหญ่แต่ว่าตอนนี้ได้ออกไปหมดแล้วนะคะ ตรงโน้นออกไปหมดแล้วนะคะตรงนี้ก็ นี่นะคะ เมืองสตอกโฮล์มจะมีทะเลตัดเมืองนะคะนี่ค่ะนี่คือน้ำทะเลนะคะที่ตัดเมืองหลวงเมืองเก่าค่ะเมืองเก่าเมืองโบราณนะคะ วันนี้ก็ได้พามาชมเมืองสตอกโฮล์มค่ะนี่อีกฟากหนึ่งนะคะอีกฟากหนึ่งยังไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองนี้ก็อีก ซ้ายมือเราซ้ายมือไปทางนี้นะคะอันนี้ก็อยู่ออกมาตรงเมืองเก่าแล้วนะคะที่เราจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านตรงนี้นะคะ ค่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นะคะได้ชมเมืองสตอกโฮล์มนะคะ เป็นเมืองเก่าค่ะตรงนี้ พอเข้าเมืองใหม่เราต้องไปซ้ายมือนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ